โอเค โอเคนะคะ อามาเริ่มค่ะ
ป่าไปได้เลยหนึ่งสอง
อา วันนี้มาร่วมงาน Uranus ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้มา
ค่ะ ก็จริงๆก็มาร่วมงานกับยูเรนัสหลายรอบแล้วค่ะ ก็รอบนี้ก็เป็นอีกอีกรอบหนึ่งที่ที่ดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของยูเรนัสค่ะ
อ่า ห้า ปีแล้ว
ใช่ ห้าปีแล้ว
เป็นไงบ้าง เรามาร่วมงานตลอดเลย
ใช่ค่ะ ก็ก็สนุกดีค่ะ ได้ไปแต่ละจังหวัดดี แล้วก็ได้เห็นแฟนคลับ ได้เห็นทุกคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีค่ะ
อืม อะ ใครอยากสวยอยากอะไรก็สามารถมาได้
ใช่ๆถ้าใครอยากจะแบบทำหน้าหรือว่าทรีตมงทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอยากหรืออยากจะปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่อีเวนต์ได้ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบจุดต่างๆ ให้แบบคำแนะนำ
โพรโมชงโพรโมชัน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเราต้องทำอะไรอีกไหมคะ เพราะเรา เราเป๊ะอยู่แล้วนะ
เอ่อจริงๆก็ต้องปรึกษาหมออีกค่ะ <laughs>
เอาจริง ๆ เรามี เราคิดว่าเรายังมีตรงไหนที่ต้องแบบอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ก็เป๊ะมากแล้วนะเอ้ย <laughs> ไม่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 เราก็ก็ดูแลผิวไปเรื่อยๆค่ะ
เออ ก็ได้ <laughs>
อืม
อืม อะ เข้าเรื่องเลยเนาะ กับเรื่องที่แบบว่าเรา
ค่ะ
อา แต่งเลยเป็นสก๊อยวันนั้น แล้วเขาบอกว่าทำถึง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ก็ดีใจที่หลายๆคอมเมนต์แบบว่าบอกว่าเออเราทำถึง เพราะว่ามันก็เป็นธีมอ่ะมันก็สนุกสนุกค่ะธีมแบบ
เออ
พริตตี้รถกระบะอะไรอย่างงี้
เออ เป็นยังไงบ้างวันนั้นแต่งแต่ง
สุดตัวเลยใช่ไหมวันนั้นคือสุดตัว
ก็ก็สนุกดี <laughs> ได้แบบว่าปลดปล่อยความเครียดดีค่ะ
วันนั้นชุดยังไงเป็น fitting นานไหมคะชุดนั้น
ก็ไปเดินตามห้วยขวางค่ะ
โอ้โห
ไปเดินห้วยขวาง
แล้วก็คว้ามาเลย
ชุดไม่เท่าไหร่รอยมีรอย
ใช่
รอยสัก
ด้วย
เราก็ต้องแบบว่าจินตนาการนิดนึงไงว่าแบบเอ๊ะมันมีอะไรบ้างในในภาพหัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
Inner ก็ถึงด้วยนะ
หรอ
เออ จัดเต็มมาก หลายคนบอกจัดเต็ม
อันนี้อันนี้คือเทสที่สร้างกับร่างที่เป็น
<laughs>
นอกจากทำถึงหลายคนบอกทำเกินด้วยนะ
ทำเกินก็สนุกดีค่ะ ไปเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็จอย
เออ
ใช้ระยะเวลานานไหมคะ
อุ้ยแป๊บเดียวค่ะ <laughs> แต่งหน้าบนรถ
เออ อาแต่อี
เขามีรางวัลไหมรางวัลให้แบบว่าคนที่แต่งถึงอะไร
มีมีแต่ว่าหนูมาไม่ทันแม่มิวกี้เขาแจกรางวัลอยู่แต่ว่าหนูอะไปทำงานแล้วหนูก็วิ่งงานมาแล้วก็แต่งหน้าบนรถแล้วก็เลยรีบออกมา ถึงก็สามทุ่มกว่าแล้วค่ะ
อืม อา จริง น้ำตาลรู้สึกไงบ้างที่แบบ อะ ใน ในมุมหนึ่งคนก็แบบว่า เออ ดูว่าทำถึง แต่อีกมุมก็บอกว่าดูไม่รักษาภาพเลย อยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
นางงามภาพลักษณ์นางงาม
อุ๊ยจริงๆนางงามก็อำลามานานแล้วค่ะ มันก็มันก็เป็นตามบทบาทแต่ละที่ไปว่าเรามันมีอะไรบ้าง
เออ
คือเราก็เป็นคนที่แบบทำอะไรก็จะทำแบบเต็มที่ในทุกๆ moment อยู่แล้วไง
เออ
เวลามีงานอะไรหรือว่ามีทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำเต็มที่หมด ก็แค่ให้มันมองว่ามันเป็นแบบสีสัน ให้มองให้มันเป็นความสนุกสนานไป
เออ จริงเรา เราเห็นคอมเมนต์พวกนี้ไหมที่แบบว่าเกินไปไหม
น้อยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นบอกว่าทำถึงมากคุณนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วเราหน่อยไหมหน่อยไหมแบบว่า
เออ พอ
ไม่น้อย เพราะว่าหนูสนุกไปแล้วหนูไม่น้อย <laughs> ใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่ควรจะชม ควรจะชม
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบทำถึงมาก
อืม จริง ๆ นึก จริงมันรู้สึกไงที่แบบคนแบบมาคอมเมนต์อย่างเงี้ย แบบว่า อุ๊ย ดูแบบไม่รักษาภาพ ดูแบบ ดู อะ ดู ดูโล ดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดูดูดูแบบดู
อา
อ่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันอะเออเพราะว่าถ้ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนด้วยค่ะ
แล้วแต่คนมอง
เพราะว่าอ่าบางคนเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยดูแบบแต่งตัวโป๊นู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องไปดูในงาน
เพราะคนอื่นก็แรงกว่าเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรารู้สึกยังไงที่คนยังแบบ
ใช่ ก็บอกแล้วว่าแต่งตัวเบาสุดแล้วในนั้น
อ๋อที่ที่เห็นนี่คือเบาแล้ว
เบาแล้ว หมายถึงน้อยชิ้นอะเบาแล้ว
เออ
เรารู้สึกยังไงที่หลายๆคนก็ยังติดภาพนางงามของเราอยู่เวลาเราแต่งตัวอะไรก็มักจะเจอแบบดราม่า
เออ
หรอ แต่ก็น้อยนะจริงๆแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้เขามองว่าเรายังเป็นนางงามในดวงใจของเขาอยู่อะไรอย่างงี้
เออก็ไม่ซีเรียสที่ใครจะมอง
ไม่ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่ามันก็ต่างคนต่างความคิดต่างทัศนคติว่าแบบจะมองเป็นยังไงอะไร
เออไอะอย่างน้ำตาลเวลาพอทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องรักแบบต้องคิดว่าฉันก็คือนางงามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ หนูคิดว่าหนูเอาจอยเอาสนุก แต่ว่าก็อยู่ในกาลเทศะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งอย่างนี้เดินห้างหรือไปวัดหรือไปอะไรอย่างงี้ไง
ไปทุกที่
เพราะว่ามันก็คือช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนมาสนุกกัน มันเป็น feel เหมือนแบบอีเวนต์หนึ่งอะเหมือนเทศกาลหนึ่งเอแคร์เขาจัดมาให้มันเป็นเหมือนเทศกาลประเพณีของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่า เออ
แล้ว limit ของน้ำตาลในอยู่ในเบอร์ไหนคะ ถ้าสมมติว่าแบบในแต่ละงาน
ก็จริงๆก็ก็ตามที่ตัวเองไหวค่ะ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ
limit ตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาตาม feel เอาตามความสนุกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้ที่ถ้าเกิดแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
หนูยังจะแต่งได้แรงกว่านี้อีกเหรอ
แปลว่าเหมือนตอนในแอคแคร์เขาส่งการ์ดมาเชิญก็คือคิดยากไหมกับโจทย์ชุดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดยากอยู่เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทำได้ดีพอสมควร
อ่าเราต้องไม่ตกเนาะ
แต่ครั้งนี้ ครั้งนี้ก็ดูแบบกล้านโลกมากขึ้น
แต่อย่างปีหน้าคนก็คาดหวังละ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
อ่า
ขออนุญาตถามอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นที่เรา react กับ
อ๋อ ก็ตามนั้นค่ะ
ได้เห็นที่เขาพูดบนเวทีไหม
ก็มีก็มีคนแบบแท็กดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเห็นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นอยู่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่านั่นคือการแสดงละครหรือว่าอะไรเออเราก็ไม่รู้ไงอาอาจจะเป็นแบบบทบาทของการเป็นนางงามมันก็ต้องตอบให้มันแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นคู่ที่แบบหลายคนพูดถึงในโซเชียลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่รู้ยังไงเอาเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่ค่ะ เพราะว่าอ่าเราก็ไม่อยากแบบเกิดอะไรให้มันแบบวุ่นวายไปยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้คือคนมาเหมือนมาบอกว่าให้หนูอะถามหนูว่าหนูให้อภัยไหม คือหนูเคยบอกไปแล้วว่าหนูจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยมันก็ก็เรื่องของหนู ส่วนเขาจะขอโทษหนูยังไงก็เรื่องของเขา
อ่า
แต่ว่าอะไรในสิ่งที่เรารับรู้ได้เราก็รับรู้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือตอนนี้ขอไม่พูดถึง
ต่างคนต่างอยู่
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่กับเขา
อย่างอย่างอย่าง
ถ้าสมมติพูดอีกก็คือไปคุยกันที่ชั้นศาล
ไม่ไม่แล้วอย่างเราอย่างอย่างเรามี
ไม่ไม่ไม่
save แอนชิลีไหมเพราะว่าแอนชิลีเหมือนเป็นตัวแทนเราในวันที่
save save
ในห้องดำใช่ไหมแล้ว
save ก็สงสารน้องน้องก็โดนทัวร์เออน้องใช่
เพราะว่าแอนโดนทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆก็มันมันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้น้อง
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็วอนทุกคนว่าเออน้องน้องน่ารักจริง ๆ น้องอาจจะแบบว่า เหมือนเป็นเด็กด้วยอะบางทีเหมือนเขาเขาเป็นฝรั่งแล้วเวลาเขาจะพูดอะไรหรือในศัพท์ภาษาไทยอะเขาค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์มากขนาดนั้น
อืม ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างเวลาที่หนูคุยกับน้องอะหนูยังต้องแปลให้น้องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่จริงๆคือเขาแค่ไม่มีอะไรแค่แบบ acting ออ่กไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช ใช่ใช่มันก็คือเหมือนแบบความจริงใจของน้องแหละเออเราก็อย่าให้แบบทุกคนไปคิดมากหรือไปอ่าว่าถึงปมน้องเรื่องแบบประกวดนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราเราเห็นหลายคนอยู่เหมือนกันบางทีเหมือนเหมือนตัวตาลเองอะก็คือการประกวดเนี้ยมันก็เป็นปมอย่างหนึ่งที่ตัวเองตกรอบใช่ไหมเหมือนน้องก็อาจจะคิดว่าเออตอนนั้นถ้าเราทำอะไรให้มันมากกว่านี้มันก็อาจจะแบบดีกว่านี้คนก็คงไม่ต้องมานั่งล้ออย่างนี้มันก็อาจจะเป็นปมในชีวิตได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้คนมานั่งแบบว่าจี้จุดหรือว่าไปว่าน้องตรงนี้ค่ะอืมอยากให้เห็นถึงใจเขาใจเราด้วย
แล้วชิลีเขาเครียดไหมครับเขาได้มาบอกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเครียดไหมอะไรเงี้ย
นางก็บอกว่าหนูปวดหัวมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็สงสารนางแต่ว่าก็ด้วยความแบบเป็นตัวนางนางก็ทำนู่นทำนี่ของนางไปอะไรเงี้ยก็โชคดีที่นางอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกมากขนาดนั้นน่ะ
ก็เลยก็เลยชิลหน่อย
ก็เลยเออก็เลยไม่ค่อยได้แบบมานั่งดูว่ามีดราม่าอะไรมากนอกจากคนที่แบบส่งไปให้ดูแหละหนูคิดว่านะอืม
อืม อ่ะไปขอขอถามอีกเรื่องหนึ่งพอเราเราไลฟ์ทีไรอย่างเงี้ยคนชอบให้เราให้เราด่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
<chuckles> นั่นน่ะสิ ทำไมถ้าหนูไม่ด่าหนูนอนไม่หลับหรอ <chuckles> ไม่หรอกคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะให้ให้เราเหมือนแบบขอมีมจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางสิ่งบางอย่างที่มันออกไปอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
มันไม่ได้ตั้งใจ <chuckles> มันไม่ได้ตั้งใจเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออคนอาจจะมาแบบอยากได้มีมใหม่ๆใดๆเอาไปไว้พูดไปไว้อะไรอย่างเงี้ยแกล้งกัน
เออ
อืม
รู้สึกขำไหมที่แบบคนแบบด่าหน่อยค่ะด่าหน่อยค่ะ
ก็ตลกดีเหมือนแบบว่าถ้าหนูไม่ด่าแล้วนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องด่าทุกวันไหม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น <chuckles> หนูก็มีแบบมุมน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
โอ
โอเคค่ะ
เค โอเคค่ะ